มื่นตาขึ้นบ่เห็นหยังผุนแล้วมันมืดมันมันบ่จากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
คันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนคันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อ นั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังซี่นะแล้วก็ลุกขึ้นทิ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
แม่วิน วิน เป็นตาล้มตาตายพุ่นล่ะวูบไปเลย
อืม
วูบเขาเจ้าฟ้าวซาวเอา เขาเจ้าจูงเข้ามาในเรือนพี้
ว่ามันมันต้องเป็นไปได้สิ่งมันนี่เพราะว่ามันมันวิ่นเนี่ยมันกันคันมันมีอาการวิ่นคักๆลมขึ้นมาอย่างไรบัดนี้อ๋อ
จ้าใช่หลวงตา
นั่นล่ะ อืมนั่นล่ะก็พอเลยว่ามันดีอยู่บอกให้ญาติโยมแล้วผู้ใดนั่นก็เป็นอาการขึ้นหลวงพ่อเบานี่ก็พากันซื้อกินแน่
จ้า
มันก็จะดีขึ้นจะได้ต่อชีวิตเท่าไว้เออ
จ้า
คันว่าพื้นตามปกติชาวบ้านเพิ่นก็ว่าหลวงปู่ซ้ายหลวงปู่ซ้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้พระครูไปโชติรัตนสาร วัดบ้านหัวหนอง หมู่ที่สิบ ตำบลเขาสันกวาง อำเภอเขาสันกวางจังหวัดขอนแก่น เออพ่อก็ได้เห็นอยู่ใน ในโทรทัศน์บ่
ในโทรศัพท์จ้ะ
โทรศัพท์เนาะ
จ้า
ก็เลยว่าเออคือเป็นยาเขากับลักษณะของคนสิผู้สิวินสิเวียนพอกับวินมาไหม
อ๋อจ้ะ
ตอนนั้นวินอยู่ ก็เลยว่ามันเศร้าได้สองสามมือมันเศร้าวินมาอ้าซื้อยามากินเมื่อยามันเป็นอีกนะ
ค่ะ
บัดนี้มากับมามันก็เป็นอีกอยู่ที่หันตอนนั้นสองสามมือมา
จ้า
พ่อยามาหอดพ่อก็ดีใจ กูล่องยาก็น่าวะ ก็เลยมามาฉัน ฉันได้สามมือสี่มือก็เศร้าเศร้าเศร้ามีอาการคืออาการมันสิวินนี่มันต้องเมื่อยซะก่อน
จ้า
มันต้องมันจะมีตาไล่
เป็นมานานหรือยังเจ้าคะ
ว่า เพิ่งสิเป็น
เอาเพิ่งมีอาการ
แมนปีนี้ละ มันเป็น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาท่านยา ยามันมีสิบเม็ดแม่นวะแผงหนึ่ง
มีสามเออหนึ่งแผงมีสิบเม็ดจ้ะ
นั่นล่ะ กินเบิดสองแผง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่หันอยู่ประมาณสิบเม็ดนี่แหละ พ่อก็เลยบ้อนฉันอีกดิแต่ว่าเตรียมไว้อยู่เฉพาะว่าหาเกิดมันเป็นขึ้นมา เขาก็ต้องแต่ว่าไปนั่มเวลาไป
จ้ะ เอาพกไปด้วย
แมนแสดงธรรมเขาต้องพกไปด้วยพกไปนั่มเบิดเออเวลาไปแสดงธรรมนี่ถ้าว่ามันเกิดอย่างขึ้นมาผิดปกติเขาก็ต้องกิน
จ้ะ
นะ
อ่าหลวงตาเป็นไปแสดงธรรมนี่หมายถึงว่ายังไงเจ้าคะ
เทศเสียง
เทศเสียง
แมน
อ่า
ใช่เสียงนี่นี่เทศแหล่
หลวงตาเป็นนักอะไรนะคะที่
นักเทศเสียง
อ๋อเป็นนักเทศเสียงที่ว่าจะมีชาวบ้านเขามานิมนต์หลวงตาไปใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงตามีอาการวิงเวียนเนี่ยมันหนักถึงขั้นไหนเจ้าคะ
มื่นตาขึ้นบ่เห็นหยังผุนแล้วมันมืดมันมันบ่จากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
คันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนคันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังซี่นะแล้วก็ลุกขึ้นทิ้งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อพลิกตัวไม่ได้เลย
ไม่เล่าติง แมน
ค่ะ
ถือว่ามันติงตกบ่ได้จังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีแนวหนึ่ง พอดีพอสั่งยาได้พอมากินมันก็ดี ถือว่าเท่าซุมื้อนี่ละ
หายจนถึงทุกวันนี้เลย
แมนบ่เป็นหยังจักเที่ย
ถือว่าหายเลยเหรอหลวงตา
เพราะว่ามันหายละเดี๋ยวนี้
ค่ะก่อนที่จะมีอาการวิงเวียนเนี่ยก่อนหน้านั้นมันเป็นไหมคะ
มันปีนี้มันเริ่มเป็นเทียนึงนี่ละ เทียที่เป็นนี่ละที่ได้สั่งยานี่ละนี่มันเป็นความจริง
ค่ะ
เพราะกับว่าสิเอาอยากให้ให้ผู้เขาเป็นน่ะกิน
อืมค่ะ
เรียตนเขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งคือเฮา
ใช่ใช่
สังเกตเบิ่งแล้วกับคนบ่มั่นใจคนบ่ได้เสียคนไว้ก็มีเด้แต่ว่าเฮานี่มันต้องฟังเหตุฟังผลว่าจะเสียบ่เสีย
ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้อีกอันนึงกับ คนบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่มีปัจจัยแม่นบ่
ค่ะ
สำหรับเฮามันพอใส่พอได้ซื้อได้อยู่สินะ
จ้า
เฮาอยู่วัดอยู่ว่าก็พอได้ใส่ ก็ ลองมันก็น่าน่ะนะ
อ๋อ
นี่เราความอยากความอยากเห็นความอยากพอก็เลยดีแล้วเฮ้ย
จ้า อ๋อ ผิดหวังไหมหลวงตา
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวัง
เมื่อกันผิดหวังจะได้มานั่งอยู่นั่นติเนาะ
ใช่ใช่จ้าค่ะ
มีมันมีแค่นั้นมันไม่ดีเพราะอยากได้ลูกหล่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันมีคุณภาพ มันก็ต้อง ยอมได้ผล
ใช่ค่ะ
อืม
หลวงหลวงตารู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าขนาดไหนคะหลังจากทานไปแล้ว
คุ้มค่าตลอด <laughs> คุ้มค่าว่ามันดีบ่เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะที่พอว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันมันบ่มีอาการอีกจักเทื่อน่ะแต่ผุนมาก
จ้า จ้า
กระย่านคือกันเด้อันอาการหมู่นี่พอกระย่านคือกันเพิ่นว่าอันภาพมันเป็นวินเป็นเวียนดูๆน่ะมันสิเป็นหลายๆแนวโลกก็มา
ค่ะ
ปะบ่เอาหน้าวะต้องเอาตัวนี้มากินมันก่อนมันดีแล้วก็คือดีไปเลย นะ
ค่ะ
ว่าจะโทรหาเธออยู่ตอนนั้นก็ได้ ว่าจะโทรบอกอยู่เธอก็โทรมากก็เพราะว่าเออมันดีอยู่ก็ตอบเท่านั้นนะว่ามันดีเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าพรโทรเข้ามาติดตามอาการนะคะหลวงตาที่หลวงตาต้องทานผลิตภัณฑ์ฉันอ่ายาหมดโทรเข้ามาติดตามอาการปรากฏว่าหลวงตาบอกว่าหายแล้ว
ก็เท่านั้นแหละเนาะมันตัวบ่เป็นเนาะผู้นี้
อ่าแล้วแล้ววันนี้ทำไมยินดีให้พรเข้าสัมภาษณ์จ้าหลวงตา
เพราะว่ามันหายแล้วก็ยินดีให้ท่านสัมภาษณ์ได้
จ้า
เนาะเพราะไม่ว่าอะไรเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผลดีแล้วถือว่าถือว่าดีนะ
จ้า ค่ะ
ความหมายนะพอกับปีมันก็เศร้าพอก็เรียกว่าเออของของเฮามันมันดีคนอื่นค่ะถ้าผู้ใดอยากเขาเจ้าก็สิว่าดีคือกันนะ
ใช่จ้า
มันจะต้องถือเด้
ค่ะ
สำหรับมันเป็นแก่วินโดยเฉพาะไปพอว่า
จ้า รู้สึกว่าหลวงตาทานไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมหรือว่ามันแสบกระเพาะไหมคะ
บ่มีหยัง
ไม่มีเลย
จ้ะ
มีแต่รู้สึกว่าอาการเวียนหายไป
มันละหายไป
มันดีขึ้นยังไงหลวงตาอธิบายตอนที่ว่ารู้สึกได้ว่ามันมันดีขึ้น
พอเฮาเฮาฉันมาได้อาทิตย์หนึ่งนี่มันสิ เป็นกระตุ้นที่ว่าเฮาแข็งแรงขึ้นเลยดิ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่มีอาการวินเวียนนี่มันสิมันก็สิปกติเป็นบ่อาการคนนั่นล่ะมันก็ดีไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมั่นใจในตัวเองนะความหมายนะ
คือคนทานยารู้สึกได้ด้วยตนเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
แม่นแม่นมันรู้รู้สึกว่าเออมันดีแล้วตัวนี้
จ้ะ
ยาตัวนี้ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆนะเพราะมันบ่ทันเบิดก็จงไว้ยามันเบิด ถ้าแต่มันเกิดมีอาการแบบนี้ขึ้นเขาก็ต้องได้กินมันอันนั้นความหมายนะแต่ว่ามันก็ดีแล้วเนี่ยมันว่ามันจากเดือนแล้วเธอ
จ้ะ อ่า
เดือนกว่าปะ
ตั้งแต่หลวงทานหลวงตาทานไปตั้งแต่เดือนมกราจนป่านนี้นะคะ คืออันนี้พรก็จะเว้นให้อยู่นะว่าหลังจากที่ว่าหลวงตาทานหายไปแล้วเนี่ยมาถึงเดือนสามเนี่ยว่าหลวงตาจะมีอาการไหม
นั่นละมันมันระบบมีหยังแล้วเฮ้ย
ไม่มีอะไรแล้ว
แม่บ่มี
หายกล้าการันตีด้วยคะว่ามันหายจริงๆหลวงตา
หายแล้วเดือนนี้บ่มีหยังบ่มีบ่มีอาการผิดปกติจักอย่าง
ค่ะ
มื้อนั้นเนาะพ่อสิบอกให้ฟัง มื้อมันเป็นที่แรก เพราะว่าพอไปเทศ มันสิมืดหนา
ค่ะ
วันนี้ไปไปทานธรรมะน้ำมูนี่สิ เศร้าใช้สามารถสิบ่ถือไหม
อืม
โอ้โมแม่นเลย
จะตาลายเลยเหรอคะ
มันมันตาละมันมันสิผมมีมันอ่อนไปเลยเลยเฮ้ย
อืม
มันเพี้ยไปเลยมันบ่ได้หรอกว่ะก็ต้องหายามากิน ก็พอดีก็พอเบิ่งคลิปนะ
จ้ะ
เลยได้ผลเลยนะ
อ๋อ
ถือว่าเออดีแล้วดีแล้วสนอก
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ไม่พี่ว่าทั้งความมั่นใจของเขาเด้
จ้ะ
ความมั่นใจว่ามันต้องดี คือวางสิมันก็ดีไปเลยนะ
ตา อยากจะให้หลวงตาบอกกับท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่เขาดูหรือว่าอะไรเนี่ย ส่วนมากจะคิดว่าอาจจะเป็นหน้าม้าหรือว่าเขาจ้างมา
บ่บ่บ่แมนบ่แมน หลวงพ่อนี่ เดี๋ยวนี้คนนับถือบ่หน่อยทั่วว่าเป็นลูกเพิงลูกเทียนพอบ่ละปือหลายพอพอบอกเพิ่นบ่เป็นดอกแนวสันคือเฮามันมันเป็นคนศีลธรรม เบิ่งเพียงสร้างศาลาเบิดเอาเก้าล้านกว่านั่นเพิ่นว่าจะใส่สังเงิน
จ้ะ
นั่นน่ะเพิ่นสิมาเองแต่ว่าเด้อ ญาติโยมก็ดีหรือว่า เออโยมพ่อโยมแม่หรือว่าผู้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าถ้ามีอาการวินเวียนมือหน้าตาลายนี่คือคือคันวินขึ้นมามันสิอ่อนไปเบิด ให้พากันซื้อยานี่ เค โอ นี่ ไปท่านแน่ อ่า เขาโฆษณาอยู่หันละ
จ้ะ
หลวงพ่อก็เอามาจากนี่ละหลวงพ่อว่ามันดีเพราะว่าหลวงพ่อฉันแล้ว มันดี มันดีมันเศร้าไหมก็สิว่ามันดี
แม่วินวินเป็นตาล้มตาตายพุ่นล่ะ
จ้ะ
บัดนี้แม่ได้มาเปิดโทรศัพท์เบิ่งแม่ก็เลยเห็นอันเพิ่นโฆษณาอยู่ในโทรศัพท์
จ้ะ
ว่า เค โอ แม่ก็เลยว่าบ้าลองซื้อมากินลองเบิ่งกันนะมันสิแพงส่ำใด
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้คันแพงหลายแม่ก็บ่มีเงินแม่นบ่แม่ก็เลยว่าเอาอันส่ำเงินเจ้าของมีอย่าได้ไปเป็นหนี้เพิ่น
ค่ะ <chuckles> จ้ะแม่
ก็เลยสั่งมาว่าอันละคันสมมุติว่าเท่านี้มันสิราคาเท่าใดก็เลยซื้อมากิน แม่ว่ามันดีตั้งแต่ แต่สาม สามเม็ดสี่เม็ด
สามแผง อ่ะสามสี่เม็ดแรกเลยเหรอแม่
สามเม็ดสี่เม็ดที่แรกแม่ว่ามันซูนแม่อยู่เดะ มันมันเป็นหัวหัวแม่นี่มันสิสว่างออก
ค่ะ
มันสิบ่หนัก
อืม ตอนนั้นมันหนักหัวมันร้าวลงอย่างนี้เหรอแม่
เออเออมันมันมันสิเป็นหนักหนักมันสิเป็นอึ้งตึงมันสิเป็นเป็นบ่แจ้งวันเถาะ
จ้ะ
มันสิเป็น
อืม
ให้ว่า มันสิเป็นหนักเติบอยู่ ตอนแม่เป็นอยู่หั่น
จ้ะ ค่ะ
แม่เห็นเพิ่นโฆษณาแม่ก็เลยซื้อมากินเบิ่งแม่มากินลองเบิ่งแล้วแม่ก็ว่ามันดีคักอยู่
จ้ะ
เออ แม่
ค่ะที่สั่งมา
นี่ยาที่สั่งมาเด้อค่ะเด้อยาอันนี้ล่ะ เค โอ นี่ล่ะกิน
<laughs>
ว่ามันดีคักเติบอยู่ว่ามันตายเกิดใหม่พุ่นล่ะไปเว้าแล้วก็ได้
โอ้ ยจ้ะแม่สุดยอดเลย
เออ
มันแม่คะแม่รู้สึกว่ายังไงมันแพงไปไหมจากจากที่ได้รู้ราคา
อันเฮาเฮารู้จักที่แรกแม่ก็ว่าแพงอยู่
จ้ะ
แม่ว่าแพงอยู่แต่กูไปหาหมอแฮงแพงกว่านี้
อืมใช่ใช่
แม่ว่าตอนแม่เป็นนี่แม่ไปเบิดเป็นหมื่นแล้วเดะ
จ้ะ
หมอ
ไปหาที่ยังอะไรยังไงมาบ้าง
หมอหมอจักรีแม่ไปเที่ยไปมื้อที่แรกกันสองพันแปด
คลินิกแล้วแม่
คลินิก
แม่ไปหาหมอที่ไหนมาบ้าง
หาคลินิกแล้ว
หาคลินิกเขา
หกคลินิกแล้ว
อ๋อคลินิกเขาทำยังไงให้แม่
ฉีดยาเข็มหนึ่ง
จ้ะ
ก็เอายาเม็ดมาให้กินก็ว่าแก้วินกินยาให้หมดนะ
อ่า
กินเบิดแล้วให้มาฉีดอีกนะแม่ก็ไปอีก
จ้ะ
สามมื้อเรียนกันแม่ก็ไป
อืมคุ้มไหมหลังจากตัดสินใจแล้วเนี่ย
อันแม่ว่าแม่นคุ้มคักอยู่แม่ว่าเอ้ามันสิเป็นจั่งใดก็เป็นคันกูบ่ลองเบิ่งกูก็บ่รู้แม่นบ่
จ้ะ
แม่ก็เลยลองเบิ่งว่าบ้าตั้งแต่กูไปหาหมอแฮ่งเบิดหลายตัว
ใช่ไหม
แม่ว่า
อ่า
ไปหาเขาปั๊บเขาก็เอาปั๊บเลยเอามากินมันก็บ่ดีแม่นบ่
จ้ะ
บาดนี้แม่ก็เลยว่าวะกูสิซื้อลองเบิ่งกันนะที่แรกบ่อยากเว้าสู่ลูกฟังเด้ย้านเขาให้เนาะว่ามันแพงแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็สร้างแล้วกูบ่ได้ขอเงินสูแม่นบ่แม่ว่า
จ้ะ จ้ะแม่
เงินก็เงินอยู่ถุงแม่พู้นตั่วกูซื้อกินลองเบิ่งแล้วกูเป็นผู้เป็นแม่ก็ว่าสิแล้ว
นะ นะแม่คนไม่เป็นไม่มีทางเข้าใจ
นั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้าเห็นเขาเจ้าย่างยอกๆแยกๆอยู่เฮาก็หนหวยเดะเฮาไปบ่ได้นะ
อืมจ้ะ
เขาเจ้าย่างนำทางก็หนหวย
ค่ะ
โตอยากไปได้คือเขาเจ้า
จ้ะ
ก็คาแต่วินอยู่จั่งซี้มื้อหนึ่งแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่โต๊ะนี่ล่ะ
จ้ะ
วูบไปเลย
อืม
วูบเขาเจ้าฟ้าวซาวเอาเขาเจ้าจูงเข้ามาในเรือนพี้
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนแม่สิกินยาเดะ
จ้ะ
เป็นแต่ก่อนแม่สิกินยา
จ้ะ
แม่เป็นเลงๆอยู่หั้นสามสี่เที่ยแม่ก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เห็นนี่ล่ะก็แม่สิได้กิน
อืม จ้ะตัดสินใจเอาวันนั้นเลยเหรอแม่
มื้อนั้นเลยเปิดโทรศัพท์เห็นเนาะอืม
<laughs> อืม
มันคือสิจั่งโรคของเจ้าของแท้แม่ว่าแม่นบ่
อ่า
ผู้อื่นเพิ่นก็เป็นคือกันตั่วตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นยังเซาแม่เลยว่าซี้
จ้ะ ไปเห็นคลิปไหนที่โดนใจที่สุด
อันของอันพ่อใหญ่อันนั้นล่ะพ่อใหญ่ที่ลูกชายเพิ่นออกมาเบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อจ้ะ
จักพ่อใหญ่อิหยังบ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก
จ้ะ คุณตาท่านหัวฟาดพื้นไปนะแม่
เออหัวฟาดพื้นคือกันนั่นล่ะแม่ก็เลยว่า
อ๋อ อ๋อแม่ก็มีอาการถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นเหรอแม่
เที่ยหนึ่ง
ค่ะ เทียหนึ่งค่ะเป็นเป็นหนักถึงขั้นว่าต้องไปนอนไหมแม่โรงพยาบาลไหม
อืม
ค่ะ
มันเป็นในลักษณะสมมุติว่ามันเป็นแล้วยาที่นำหมอมาแม่นบ่
จ้า
แม่ก็มากินคันกินแล้วภายภายในสามสิบนาทีมันสิหาย
อ๋อจ้า
ยานั่น มันก็หายแม่ก็ไปได้มาได้คือเก่าคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
อืม ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
อืม บ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
แม่เจ็บตรงไหนมันล้มตรงนั้นตอนนั้นอะเจ็บตรงไหน
หัวนี่แหล้ว
อ๋อหัวฟาดเลยเหรอแม่
หัวฟาดลงทางนี้เลยแหม
ข้างหลังเลยเหรอ
เออ
ใครไปเจอแม่
หลานน้อย
แล้วเขาทำยังไง
ก็เอิ้นซุมอยู่นี่แหล้วมาเอิ้นพี่น้องอยู่เลาะนี่ล่ะมาเอิ้นมาเขาเจ้าก็มาโจมขึ้นโจมขึ้นแล้วเขาเจ้าเอายามาทาหัวให้ลูกชายโทรมาพอดีก็ อันเฒ่าดองมาเฒ่าดองก็เอาขึ้นรถไปเลยไปหาหมอเอ็กซเรย์เลย
จ้ะ อ๋อได้นอนโรงพยาบาลไหม
บ่บ่ได้นอน
แต่ว่าเขาเอ็กซเรย์ให้
เออ เขาเอ็กซเรย์ให้
หมดค่าเอ็กซเรย์ไปกี่บาท
อันไปคลินิกเขาสองพันแปด
อ๋อเขาเอ็กซเรย์ให้หมดไปสองพันแปดนะ
จ้ะ
รวมๆแล้วแม่หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวมาโดยตลอดนี่เยอะ
ประมาณหมื่นแล้ว
ประมาณเป็นหมื่นแล้ว
คันบ่ว่าไปแม่ว่า
อืมแม่
อือ
แม่เป็นแม่คิดว่าแม่จะเป็นยังไงถ้าแม่ยังไม่มาเจอ
คันบ่ว่าไปพุ่น
เค โอ
โอ๊ยแม่ว่า แม่บ่ยืน
ค่ะ
แม่ว่าแม่สิบ่ยืนเลยล่ะ
จ้า
เพราะว่ามันสิเป็นกลางคืนเรานอนหลับๆอยู่มันก็เป็นแหม
อ๋อค่ะแม่
อยู่กับหลานน้อยสองคนแม่นบ่
จ้า
อันกะละมังน้อยก็ได้เอาถุงยางซุบไว้ยาดมยาหม่องยาหยังอยู่กะตานี่เบิดเตรียมใส่กะตานี่ไว้เบิด
เตรียม จ้า
คันวินมาอีหลาเอายามาให้แม่กินหลานน้อยก็เอายามาให้กินเอาซ้ำมาไว้ถ้าหากไว้ถ้าอ้วกใส่
อืม อ๋อมันมันอะไรออกแม่มันลมออกเฉยๆหรือว่ายังไง
เทิงลมเทิงน้ำเทิงหยังอยู่ในท้องในไส้เรานี่ไล่ขี้เพี้ยขี้โป่งพู้นแหล้วออก
อืม จ้ะชีวิตได้ปกติหรือยัง
ปกติ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นมีปัญหาถึงขั้นไหนนะแม่ตอนที่มีเวียนเวียนเนี่ย
โอ๊ยแม่ไปไสแม่ก็ไปบ่ได้
จ้ะ
สิไปไสคันมีผู้ชวนว่าไปหั้นไปนี่แม่บ่ไป
จ้ะ
แม่ย้านมันวิน
ค่ะ
คันวินแล้วก็อายคนพร้อมจักสิหามกันเข้าโรงบาลแม่นบ่
ได้ไหม จ้ะ
แม่ก็เลยบ่ไป
อ๋อคงลือนะแม่เนาะถ้าไปเวียนอยู่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นแหล้วเราไปเป็นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเดะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ว่ามันแม่ถูกคักอยู่ดอก
จ้ะแม่เชื่อหรือยังว่าคนที่แม่ดูอ่ะคือลูกค้าที่จริงตัวจริงเสียงจริงเขาเป็นจริง
ถูกกับ แม่นแม่คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ๆตังแล้วเนาะแม่
บ่
จ้ะ
บ่เสียดาย
ค่ะ
บ่
มี
บ่เสียดายตั่วลูกก็สิหามาส่งมาให้ใช้อยู่แหมเนาะ
จ้ะ อ่า
<laughs>
ถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่จันทาจะให้คะแนนกี่คะแนน
ฮ้วยคันว่าร้อยแม่ก็สิให้ร้อยโลดแหล้ว
ว้าสุดยอดเลยนะคะมี
อ้อเพราะว่ามันเซาแหม
ใช่กล้าพูดเต็มปากเลยว่ามัน
แต่กี้ เออกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันดี
จ้ะ
แม่ก็ว่ามันดีแล้วผู้ใดก็ถามแม่เดะว่าเอ้าเอ้ายายเจ้าคือบ่วินก็บ่ได้เว้าสู่เขาเจ้าฟังล่ะ
จ้ะ
คันผู้เขาเจ้าสนใจเขาเจ้าก็มาถามค่าเรือนแม่นบ่
จ้ะ
ก็เว้าสู่เขาเจ้าฟังอยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันแพงจักหน่อยเด้อ
ฮะ
อันสำหรับเราส่ำส่ำว่าเราเป็นนี่มันบ่แพงดอก
มันไม่ได้ทานตลอดนะแม่
เออ แม่น
ฮะ
แม่ก็เลยว่าสำหรับเรานี่กินเบิ่งคันมันไคเราก็รู้จัก
จ้ะ
คันบ่ไคเราก็บ่กินล่ะเนาะ
ใช่นะแม่
เออ
แม่ครับส่วนมากลูกค้าที่เขาดูอ่ะเขาจะจะเห็นวิดีโอที่หนูมาสัมภาษณ์แม่อย่างเงี้ย
อา
เขาจะคิดว่าหนูไปจ้างแม่มาพูดน่ะ
โอ๊ยเจ้าว่าสิจ้างเฮ็ดหยังเนาะ
อยากให้แม่บอก
เขาคิด
จ้ะ
สมมุติแม่นอยู่ดอก อันซุมเขาเจ้าลูกค้าอั่นขายหยกขายยาแนวอื่นเขาเจ้าก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
บ่จ้างก็บ่เป็นหยังดอก เว้าความจริงเนาะ
<laughs> จ้ะ
เว้าความจริงเดะนี่บ่ได้เว้าความเท็จเดะ
อืม
โอ้ยแม่ส่ำสิกวาดเรือนถูเรือนนี่แม่เฮ็ดบ่ได้เดะ
จ้ะ
แต่กี้เดะนี่ เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมาแม่เฮ็ดเรียบร้อยเบิด
โอ้สุดยอดเลยแม่
อืม